อันนี้ก็ยังใช้พ่อพันธุ์ของเรา
ครับ
อืม
แต่ดูแล้วมันก็ลักษณะมันก็เด่นดูให้ลูกดีอ่ะ
ใช่ใช่เพราะแม่พันธุ์เขาลักษณะใหญ่มากเลยนะคะ
ครับ
รบกวนพี่ฤทธิ์ดูอ่าควายตัวแรกของพี่ฤทธิ์หน่อยดีกว่านะคะ
ครับ
ไปเลยค่ะตามคุณแม่มา อันนี้ตัวแรกเหรอคะพี่ฤทธิ์ที่
ครับครับตัวแรกเลย
พี่ฤทธิ์ได้จากที่ไหนมาเอ่ยตัวแรกนี่
ตัวนี้ได้มาจาก
แม่เดี๋ยวจะเอาอันนี้ออกให้
ไอ้ ชื่อในหนูครับหนองขยางอะครับ
อ๋อหนองขยางได้มาจากหนองขยาง
ครับ
ชื่ออะไรคะเนี่ยตัวนี้
ชื่อแม่ครับ
แม่เอาอะไร
แม่แอร์
ครับ
แม่แอร์นะคะ
ครับ
ตัวนี้นี่อุ้ย
ตัวนี้โหส่งลูกสุดยอดเลยนะ
กี่ตัวแล้วคะพี่
โห สี่ห้าตัวแล้วมั้งพี่
แสดงว่าอยู่กับพี่ก็นานเหมือนกันเนาะ
นานครับตั้งแต่เล็กมาเลย
เจ็ดปีเจ็ดเจ็ดปีแปดปี
กว่าแล้วครับ
แม่ แปดปีถึงสิบยังคะพี่
น่ากลัวจะได้แล้วนะ
แม่แอร์แม่แอร์
เชื่องตัวเนี้ย
ตัวนี้เชื่องนะดูเข่าเขายาวมากเลยนะคะดูเข่าเขาอันนี้เข่าเขาแบบว่าโหเป็นเขาเรียกเข่าเหมือนคาราบาวเลย
ครับ แบบธรรมชาติ อ่า
นี่นะคะดูตัวนี้ตัวอ้วนท้วนสมท้องอยู่ไหมคะพี่ฤทธิ์ตัวนี้
ท้องครับ
กี่เดือนแล้วคะเนี่ย
ประมาณสองสามเดือนแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ใหญ่มากเลยอะ
ตัวนี้คือให้ลูกไม่ผิดหวังเลยนะ
ส่วนมากจะเป็นเพศเมีย
ครับเพศเมียแล้วก็มาให้ตอนหลังมาตัวผู้สอง
โอ้ อืม ตัวผู้สอง
ครับเจ้าทง
แสดงว่าตกลูกประมาณสี่ตัวห้าตัว
ครับ
โอ๊ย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 
มาลูก แหม
รู้สึกจะตื่นหน่อยนะคะตอนนี้คุณแม่อยู่ห่างๆก่อนดีกว่านะคะ
อืมเห็นเห็น เห็นฝูงไงจะไปโน่น
เห็นฝูง โอ
อยู่เฉยๆสิ้
แม่แอร์นะคะตอนนี้แม่แอร์นะคะ
ครับ
อันนี้คือพี่ซื้อมาเท่าไหร่อะคะพี่ฤทธิ์
หมื่นห้าครับ
หมื่นห้า
ครับ
คือคู่แรกนี่คือพี่ฤทธิ์ที่ลงบอกหนูว่าลงทุนสามหมื่นห้านี่ก็คือตัวละ
ครับ ตัวละหมื่น
อ่า ตัวหมื่นหนึ่งหนึ่งตัว
สองตัวครับตัวละหมื่นสองตัว
สองตัวอ๋อเท่ากับว่าครั้งแรกของพี่นี่มีควายสามตัว
ครับ
สามตัวที่เดิมเลี้ยงเลยใช่ไหมคะซื้อควายลักษณะอย่างนี้มา
ครับ อ่าครับ
อ๋อสองตัวนั่นก็คือ
ตัวละหมื่น
ตัวละหมื่นอันนี้คือหมื่นห้า
ครับ
สองตัวที่เหลือนี่คือเป็นเพศเมียเหมือนกันเหรอคะพี่อ๋อแล้วแล้วอย่างนี้ในการอ่าทับผสมพันธุ์อย่างเงี้ยค่ะคือไปเอาควายที่ไหนอะคะพี่
ครับครับ ผม ผมตอนแรกผมใช้ควายในฝูงนะครับ
ฝูงของเราเอง
ครับ
คือแบบว่าเรายังไม่ได้ดูพ่อพันธุ์ลักษณะอะไรยังไม่ยังไม่ได้เริ่มเรียนรู้ลักษณะพ่อพันธุ์ของเขาใช่ไหมคะพี่
ครับ
อ๋อแล้วพอหลังๆมานี่คือเริ่มจะเรียนรู้ลักษณะพ่อพันธุ์คือผสม คือ
มันก็ต้องเราก็ต้องใช้ของของเราอยู่เนี่ยพี่
ใช้ใช้ของเราอยู่
ครับ
อ๋อยังไม่เปลี่ยนพ่อพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ยังเลยครับ
อ๋ออันนี้ก็ยังใช้พ่อพันธุ์ของเรา
ครับ
อืม
แต่ดูเลยมันก็ลักษณะมันก็เด่นดูให้ลูกดีอ่ะ
ใช่ใช่เพราะแม่พันธุ์เขาลักษณะใหญ่มากเลยนะคะ
ครับ
อันนี้มาจาก หนองขยางอุทัยธานีอุทัยธานีเหมือนกันนะคะส่วนมากนี่ก็คือจะมาเป็นควายในจังหวัดอุทัยธานีเหมือนกัน
หนองขยางครับ ครับ ครับ
อื ม
แต่คือสับเจ้าของอย่างเดียว
สับตัวของอย่างเดียว <laughs> คือสับสับกันไปสับมาภายในพื้นที่เหมือนเหมือนในพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยโอ้โอ้โอ้พี่เต๋อระวังลูก
อ่า ครับ
อันนี้เขาจะเปรียวหน่อยนะคะคือเขา
ไม่ไม่เปรียวเขาก็เห็นฝูงนึกว่าจะออกพาไป
เห็นฝูงอ๋อจะไปอ๋อขอเวลาหน่อยนั้นแม่แอร์
มาเรียน
ครับ ตัวนี้ให้ลูกสุดยอดเลยทุกตัว
อุ้ยแต่หนูว่านะซื้อหมื่นห้ามาราคาไม่แพงเลยหมื่นห้านี่ย้อนไปนี่ประมาณกี่ปีอะคะพี่ฤทธิ์
ประมาณสิบกว่าปีครับ
โอ้โหแต่ตอนนี้ตัวนี้นี่เขามีคนมาให้ราคาไหมคะพี่
มีครับ จะ
ถึงล้านไหม
ถึงครับ
ล้านกว่า
อ่าเขาก็ให้ระดับนั้น
อ๋อเห็นไหมเนี่ยนะคะเคยเคยเดินเข้าสายประกวดไหมคะตัวนี้
ไม่เคยเลยครับ
โอ้แต่ว่าแปลกมากเลยนะคะคือไม่มีการ
ผมไม่ได้เดินแต่เขาก็มีเข้ามาหาตลอดเลยนะ
ใช่งงมากเลยอ่ะไม่มีไม่มีอ่าเดินสายประกวดไม่มีรางวัลการันตีแต่ราคาราคาค่อนข้างที่จะแบบว่า
อืม แล้วคนคน ไม่มี ครับ
อัพสูงนั่นหน่อยนะคะคือแบบว่าโหไม่น่าเชื่อนะคะว่าตัวนี้คือประมาณหนึ่งล้านบาทล้านกว่าๆเนาะแม่ดาแม่แอร์เนาะ
ครับ อ่า ครับ
มีกี่แม่คะในฝูง
สามแม่ครับแม่แม่หลักๆเลยนะ
สามแม่ก็คือแม่แม่ดาวแม่แอร์แล้วก็แม่
แม่ แม่มิ้ม
แม่มิม
ครับ
อ๋อมาแล้วแม่มิม
เนี่ยนะ
ดูลักษณะโครงสร้างเขานะคะดูเขาของเขานะแต่คุณแม่ไม่กล้าไม่กล้าจับของเขาเยอะ
อ่า ได้จับได้ครับตัวนี้ขี่ได้ด้วยนะ
<laughs> ขี่ได้ด้วยนะคะ
ครับ
มาอีกแล้วนะคะแม่มิมแม่แม่มิมตัวไหนเอ่ย
ดาว แม่มิมโน่นะครับ
อ๋อนี่นะคะคือสามแม่นะคะจะมารวมกันคือรุ่นเดียวกันใช่ไหมคะที่พี่พี่พี่เล็กซื้อมารุ่นเดียวกันเลยใช่ไหมคะพี่สามแม่นี้
ครับ แม่ ครับ แม่แต่ซื้อมาคนละที่แต่เหล่าเดียวกัน
อ๋อเราเดียวกันก็แสดงว่าเป็นพี่น้องกัน
ครับ ครับ
อ๋ออันนู้นคือแม่มิม
ครับ
อ๋อแม่มิมคือจะสูงสูงหน่อยเนาะ
ครับแม่มิมแม่สูงร้อยประมาณร้อยหกสิบกว่า
นี่เหรอแม่
แล้วแม่แม่แอร์ค่ะ
แม่ก็ร้อยห้าสิบกว่า
แสดงว่าแม่มิมสูงกว่าเขาเลยสิคะเนี่ย
สูงกว่าเขาครับในฝูงอะ
อ๋อนู่นนู่นแม่มิมอันนี้แม่ดาวลูกอันนี้ก็คือลักษณะโครงสร้างเดียวกันคือดูบั้นตูดดู
ไหนแม่ไม่มีมา
ครับ
ดูตาแต้มแก้มจ้ำนะคะดูกีบเท้าของเขารู้สึกว่ากีบเท้าตัวนี้ก็จะเล็กกว่าตัวนู้นหน่อยเนาะ
อ่า ครับ
เล็กกว่าแม่ดาวหน่อยนึงอะไรเงี้ย
ครับครับเล็กกว่า
นี่นะ
แต่ให้ลูกโอ้โหสุดยอดเลยนะ
ให้ลูกสุดยอดโอ้ยให้ลูกดีอย่างนี้หนูก็ เท่ากับว่าเป็นกำไรของพี่เน็ตๆเลย
โอ้โห
เมื่อก่อนพี่ลิทำนาด้วยไหมคะเนี่ย
ทำครับเนี่ยทำหมดเลย
เริ่มแรก ทำหมดเลยอ๋อ
ครับ เดี๋ยวนี้ก็มาเปลี่ยนทำหญ้ามั่ง
อย่างนี้ ทำหญ้าแพงกูล่าอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะพี่อ๋อเต๋อเต๋อ
ครับ
นี่นะคะจากชีวิตเมื่อก่อนเคยทำนาแล้วแบบ
โอ้โห
ราคาข้าวไม่ดีเท่าไหร่นะคะ
เอาไม่ดีเลย
เลยหันมาเลี้ยงควายนี่ก็สิบกว่าปีได้มั้งเนาะเลี้ยงควายแบบอย่างเงี้ยนะคะพี่ฤทธิ์
ครับครับ ครับเหมือนผสมผสานไปอะ
เนาะเริ่มแรกเราก็ค่อยๆศึกษาไปนะพี่เนาะ
ครับ
พี่ก็ดูแลเองอะไรเองหมดทุกอย่างคือเลี้ยงธรรมชาติเลยใช่ไหมคะพี่
ครับ อ่าธรรมชาติเลยครับ
ปล่อยตามไร่ทุ่งเลย
ครับ
<laughs> พี่ฤทธิ์นี่แบบว่าเราเลี้ยงยังไงอะคะคือพี่ปล่อยตั้งแต่ช่วงเช้านี่ช่วงกี่โมงของพี่อะคะ
ตั้งตั้งแต่เช้าก็ประมาณเกือบโมงกว่าๆครับ
ก็ปล่อยละแล้วสายๆก็ให้เขาเข้าร่มอย่างเงี้ยเหรอคะพี่
ปล่อย ครับเข้าลมเลย
แต่ช่วงนี้หน้าฝนเขาอากาศไม่ร้อนเขาก็ไปได้เรื่อยๆเนาะ
ไปได้เรื่อย
อืมแม่แม่แอ
อืม
ร์ตัวนี้ดูหน้าผากเขานะคะกว้างมากเลยแต่คุณแม่อยากจับเขาเขามากแต่ไม่กล้า
จับที่จับได้เลย
<laughs> ไม่กล้าค่ะพี่ฤทธิ์
เนี่ยไม่เคยนั่นเลยนะ
เหรออยาก
พอจะนะ
เขาอยู่คุณแม่อยากจับเขาเขามากเลยแต่กลัวเขาห่วงขอจับเขาหน่อยนะขอจับเขาเขาแบบนั่นมากเลยอ่ะโอ้ยสวยนะเนี่ยตัวเนี้ย
จับได้เลยเขาไม่ห่วงเลย ครับ
สวยจังเลยเขาแบบเขาวงมากเลยอะค่ะพี่
ครับโอ้โห ให้ให้ลูกไปอยู่กับเสี่ยเบิร์ตอยุธยา
ตัวเนี้ยเหรอคะ
ครับลูกเขานะ
อื
ไม้ทองและอะไรนะ
ม โอ้ดูพี่เต๋อไปเลิกตูดตัวนี้
อืมเป็นไร
เชื่องมากเลยคุณแม่ก็ชอบเลยนะคะเนี่ยเพลินดีเลยอะ
ครับ แล้วก็คำแก้วไปอยู่กับเสี่ยไพบูลย์
อืมแสดงว่าควายของพี่นี่คือพอตกลูกปุ๊บก็มีคนมาจอง
มีมีจองเลยครับ
อืมแล้วอย่างนี้เขาจะโทรมาถามพี่เหรอคะว่าตัวนี้ออกลูกหรือยังอะไรเงี้ย
ครับครับ
คือเขาจะเพ่งเล็งแบบว่ารอดูลูกของมันตลอดเลยเหรอคะพี่
ครับ
โหโดยที่เราไม่ได้โพสต์ไม่ได้อะไร
ไม่ต้องอะไรเลยผมไม่มีเลยเล่นอะไรผมก็ไม่มี
หรอโหไม่น่าเชื่อเลยนะคะเนี่ย
อ่าแต่เขาจะตามตลอดอ่ะ
คือ คือคือคือเขามาดูแบบว่ามาถึงที่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบแบบ
ครับ
เขาจะรู้ได้ไงคะรู้ว่าพี่โทรไปบอกแจ้งเขาอะไร
ไม่มีอะครับเขาจะเสาะหากันเองอะแต่เขามีปากต่อปากอะ
คนในพื้นที่มั่ง
ครับ
ส่วนมากเป็นคนนอกพื้นที่ไหมคะพี่
แต่มันคนนอกพื้นที่อุดรก็ยังมาเลย
โอ
อุ้ดรโคราชเนี่ย
โหมาไกลมากเลยนะไกลสุดไปส่งถึงไหนคะเนี่ยพี่ฤทธิ์
ครับ อ่ะ
ไกลสุดไปอุดร
อุดร
<laughs> แต่ควายคนอีสานก็เลี้ยงควายเยอะเนาะคะพี่
ครับครับ